นิทานเรื่องคุณยายละออ อ้างอิงโดยคุณคำนูณ สิทธิสมาน คุณยายละออเป็นคุณยายที่ใจดี ในทุกๆวันคุณยายละออจะตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อเข้าครัวทำอาหาร ทำขนม คุณยายชอบการทำขนมเป็นที่สุด คุณยายชอบทำข้าวต้มมัด ขนมกล้วย ขนมตาล คุณยายทำขนมได้อร่อยมากๆเลย และหลังจากที่คุณยายทำขนมเสร็จแล้ว คุณยายก็จะไปร้อยมาลัย โดยมาลัยที่คุณยายร้อย คุณยายจะตั้งใจทำให้มาลัยของคุณยายออกมาสวย และก็ยังส่งกลิ่นหอมอีกด้วย เมื่อคุณยายร้อยมาลัยเสร็จแล้ว คุณยายก็จะเดินไปที่หน้าบ้าน นำอาหารและดอกไม้ไปทำบุญ ถวายให้กับพระสงฆ์ที่เดินบิณฑบาตมาที่หน้าบ้านของคุณยาย ในทุกๆเช้า คุณยายก็จะออกมาทำบุญเป็นประจำทุกๆวัน เมื่อคุณยายทำบุญเสร็จแล้ว คุณยายก็จะกลับเข้าไปที่บ้าน นำขนมและดอกไม้ เดินทางไปที่ตลาดน้อย คุณยายเดินทางมาถึงตลาดน้อย ก็ตั้งโต๊ะ นำดอกไม้ พวงมาลัย ขนมต่างๆที่คุณยายทำมาวางขายในตลาดเป็นประจำทุกวัน มีผู้คนมากมายสนใจขนมของคุณยาย เพราะว่าขนมของคุณยายอร่อยมากๆเลย และยังสะอาดอีกด้วยนะ ระหว่างทางกลับบ้าน คุณยายมักจะเจอเด็กๆวิ่งเล่นอยู่ คุณยายก็จะเรียกให้เด็กๆเข้ามาเอาขนมที่คุณยายขายไม่หมดจากที่ตลาด ทุกๆวันเด็กๆก็จะได้รับขนมจากคุณยายไปกินกันอย่างอร็ดอร่อย เมื่อมาถึงบ้าน คุณยายนำเงินที่ได้จากการขายของมาเก็บออมโดยการหยอดใส่ลงไปในกระปุก ทุกวันทุกวันจนเงินนั้นเต็มกระปุก คุณยายขยันเก็บและอดออมทำให้ตอนนี้กระปุกเงินของคุณยายเต็มไปด้วยเงินมากมาย คุณยายจึงคิดว่าคุณยายจะนำเงินเหล่านี้ไปทำอะไร และคุณยายก็คิดได้ว่าคุณยายอยากให้เด็กๆทุกคนได้เรียนหนังสือ จึงนำเงินไปบริจาคให้สร้างโรงเรียน จนกลายเป็นโรงเรียนสาธิตละอออุทิศของเด็กๆนั่นเอง